คนร้ายลอบวางระเบิดทหารชุดรักษาความปลอดภัยครูอำเภอธานโตจังหวัด
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าเป็นแผนลวงของคนร้ายที่วางระเบิดลูกแรก
กว่าทศวรรษมาแล้วที่เหตุการณ์ความไม่สงบได้เปลี่ยนดินแดนปลายด้ามขวานที่เคยสงบงามให้กลายเป็นดินแดนมิคสัญญีผู้บริสุทธิ์และข้าราชการจำนวนนับพันต้องสังเวยชีวิตให้กับความรุนแรงไม่เว้นแต่ละวันข้าราชการจำนวนไม่น้อยขอย้ายออกจากพื้นที่และจำนวนไม่น้อยไม่ปรารถนาที่จะเข้ามารับตำแหน่งหน้าที่ในพื้นที่แห่งนี้ แต่ไม่ว่าสถานการณ์จะทวีความรุนแรงมากขึ้นสักเพียงใดก็ยังมีข้าราชการที่ยืนหยัดปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มกำลังแม้จะรู้ว่าหน้าที่ที่รับผิดชอบคืองานที่ต้องอยู่ท่ามกลางความเป็นและความตาย ชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง หกสิบ คือเจ้าหน้าที่ชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิด กลุ่มงานสืบสวนตำรวจภูธรนราธิวาส ที่ประกอบไปด้วยสมาชิกจำนวน สิบห้า คนภายใต้การนำทีมของร้อยตำรวจตรีแชนวรงคภัยสิทธิ์ ภารกิจของพวกเขาก็คือการเป็นทัพหน้าลงเก็บกู้วัตถุระเบิดเพื่อปลดชนวนความตายก่อนที่แรงระเบิดจะสร้างความเสียหายทำลายชีวิตและทรัพย์สินการทำงานของพวกเขาจึงต้องเตรียมพร้อมสำหรับการรับมือกับเหตุการณ์ความรุนแรงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ก่อนกำลังกำลังขึ้นเป็นบนเนินก่อน
ถึงแม้ว่าภาระหน้าที่จะหนักและเสี่ยงภัยแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่คนใดในทีมขอย้ายออกจากพื้นที่
เดี๋ยวให้ อี โอ ดี เคลียร์พื้นที่ก่อนครับยังไม่เคลียร์พื้นที่
กว่า แปด ปีที่ผ่านมาชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดงกู้ระเบิดมาแล้วหลายร้อยครั้งนี่คงไม่ใช่สถิติสวยหรูที่เอาไว้เพื่อเป็นผลงานประกาศเกียรติคุณหากแต่เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าทุกวินาทีของการออกไปปฏิบัติหน้าที่ความเป็นและความตายนั้นเกิดขึ้นได้เท่ากัน
เอาเอาเชือกไว้เอาเชือกไว้
อย่างนั้นพอไหม ไปถอยไปถอยถอยถอย
เฮ้ย มาแล้วตอนนั้นไม่แรงไอ้ลุง
ขึ้นไหม
กลัวมันก็กลัวแต่ว่า คิดว่าเราทำดีไหม
บาดเจ็บมาประมาณสามครั้งครับจากการปฏิบัติหน้าที่ ก็ มันคือหน้าที่ด้วยแล้วก็ ผมรักด้วยที่ว่าจะทำหน้าที่ในจุดนี้ครับ
เสี่ยงมันก็เสี่ยงแต่ว่าถ้ามองในแง่หนึ่ง คือชุดเก็บกู้ระเบิดมันมีคนอยู่น้อยมากและก็ ต้องเป็นคนที่เสียหละจริงๆ
เติมเกียร์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
แต่ท่ามกลางการทำงานที่มีชีวิตเป็นเดิมพันชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดงก็ใช่ว่าจะมีอุปกรณ์กู้ระเบิดที่ทันสมัยไฮเทคให้ใช้เหมือนที่เห็นกันในหนังฮอลลีวูดจะมีก็เพียงแต่อุปกรณ์ทำงานพื้นฐานพื้นๆเพียงไม่กี่ชิ้น แต่อุปกรณ์ที่สำคัญที่สุดที่ช่วยหยุดยั้งสถานการณ์รุนแรงได้ตลอดหลายปีที่ผ่านมาก็คือหัวใจที่ถูกปลดชนวนความกลัวจนหมดสิ้น เหลือเพียงเชื้อไฟแห่งความกล้าหาญเสียสละที่จะทำงานเพื่อชาติและประชาชนแม้จะต้องเอาชีวิตเข้าแลก
ใจพวกเราพร้อมกันทุกคนพร้อมที่จะทำงาน พร้อมที่จะตายเพื่อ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 ตรงนี้ ถามว่าทำไมถึงพร้อมที่จะตาย ก็ออกไปแต่ละครั้งไม่เห็นนะ ก็ไปยืนบางคนไปยืนอยู่บนระเบิดอะไร แต่ก็พี่นึกตลอดว่าคือถ้าเขา สร้างพี่มาแบบนี้แล้วให้พี่ตายกับระเบิดมันก็คงต้องตายกับระเบิด บางทีพี่ทำงานระเบิดอาจไปโดนรถชนตายโดนยิงตายอะไรก็แล้วมันถ้าเขาขีดมายังไงมันก็ต้องเป็นแบบนั้นอยู่แล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าสถานการณ์ความรุนแรงในภาคใต้จะสิ้นสุดลงเมื่อใด เช่นเดียวกันสมาชิกทุกคนในชุดปฏิบัติการเหยี่ยวดง หกสิบ ก็ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าวันใดคือวันที่พวกเขาจะมีโอกาสทำหน้าที่ปลดชนวนระเบิดเป็นวันสุดท้าย หากแต่สิ่งที่พวกเขารู้อยู่เต็มหัวใจก็คือถ้าหากจะตายก็ต้องตายด้วยเกียรติด้วยศักดิ์ศรีในฐานะของข้าราชการผู้ปวารณาตัวเป็นข้าแห่งแผ่นดิน
เราได้ทำอะไรให้เป็นประโยชน์กับประชาชนเห็นงานที่เราทำแต่ละวันให้มันเกิดประโยชน์ชาวบ้านเราก็มีความสุข
ทำให้ประชาชนเขามีความ อยู่ดี มีความปลอดภัย ช่วยกันดูแลให้มันสงบครับ
คนเราอยู่ที่ไหนมันก็ต้องตายอยู่ดีครับอยู่ที่ว่าเราตายแบบไหน ว่าถ้าว่าเราตั้งใจทำความดีแล้ว ยังไงก็คุ้มค่าวะ
เพราะเราถือว่า ทำเพื่อบ้านเมือง ก็ต้องทำนั่นแหละ ถ้าเราไม่ทำใครจะทำ